สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SATOMI ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ MBK ค่ะตาดา ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาที่งานมารุยะค่ะ ครั้งที่เท่าไหร่นะ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ครั้งนี้นะคะเขาจัดอยู่ที่ MBK นั่นเองค่ะ ก็วันนี้จะพามาดูบรรยากาศงานต่างๆนะคะ เพราะว่าช่องเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงไปดูกันเลยเย้
昔のアニメにそんなのいたっけな。 How are you 羨ましいな、みんなに愛されて。 Sleepy バカなこと言ってない。
ดู แล้วคือแถวคือยาวมาก เราก็เลยว่าเรา ของ คนหน้าตาลง ว่าไหมคะ <laughs> โอ๊ยเราลืม นี่ตากล้องเรานะคะวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาของกินก่อนแป๊บนึงค่ะ
期待などしてないけれど、あれは一体どういうつもり。
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว <laughs> และนี่คือท่านมูซันหญิงนะคะ <laughs> คือเราไปกินข้าวมาคนก็ยังเยอะอยู่หรือเปล่าวะ
ขี่คอกันได้อะ
จริงเยอะมาก คือตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะได้เข้างานหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเข้า
ได้นะ
เฮ้ย
อุ้ย
เรามีคุณเกลเมแล้วนะคะ
นี่อะไรอ่ะนานๆทีถ่าย vlog เหรอ
ใช่แล้ว
นานๆทีถ่ายช่อง ปล่อยช่องล้างเป็นชาติแล้วมึงถ่าย ปล่อยช่องล้างเป็น
ค่ะทุกคนตอนนี้เราเข้างานมาแล้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก นี่ค่ะ <laughs> ไม่ได้วอล์กด้วยตัวเองมานานแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีๆแล้วกันค่ะ
理由をつけて休んでしまうかな。いやいや、わかってますって、なんとなく言ってみただけだよ。
คือคนมันเยอะมาก คือแบบ <laughs> ขอออกงานแป๊บนึงไม่ไหวอ่ะเดินคนเดียวคือจะตายอ่ะ จะตุย เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนทิ้งนางไว้อยู่คนเดียวเนี่ย ผู้ใดเห็นเพื่อนคอยบ้าง ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ก้องค่ะ เย้บ้างฝากช่องเลยค่ะ ว้าว
กล้องทำโอกาสครับ
ไม่
ก็ช่องใน TikTok ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นั้น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เรียกได้ว่ามันจริงๆเขาปิดงาน5 โมงใช่ไหม5:30ประมาณนี้แต่ว่า ป่านนี้คือทุกคนยังแน่นเอียดอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ไหวแล้วเราจะพักเราจะกลับบ้านแล้วค่ะก็ยังไงก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันค่ะคลิปหน้าถ้าเราไปอีกเราจะพยายามลงคลิปไม่ปล่อยให้มันล้างอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SATOMI ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดด้วยนะคะสวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบาย งง <laughs> ไม่ใช่